กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับนี่คือช่วงสนทนาของนี่แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาวันนี้เราทำความเข้าใจวัณโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัณโรคที่เป็นเชื้อที่ดื้อยาแล้วจะรับมือกับมันอย่างไรนะครับกำลังสนทนาอยู่กับคุณหมอมนูญลีชเวงวงศ์ท่านเป็นประธานกรรมการทุนวิจัยวัณโรคดื้อยาจากศิริราชมูลนิธินะครับคุณหมอครับเมื่อสักครู่นี้โอ้โหค่อนข้างจะหวาดเสียวนะฮะคือไม่ใช่แค่วัณโรคธรรมดาแล้วมันมีวัณโรคดื้อยาอยู่ด้วยจากคนที่กินยาแบบไม่ประติดประต่อหรือว่าไม่ได้เข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องจนเชื้อมันดื้อยา
ครับ ครับ
แล้วพอกระจายเชื้อนี้ไปสู่คนที่ร่างกายแข็งแรงปกติแล้วรับเชื้อนั้นเข้าไปเนี่ยก็คือไม่ได้รับเชื้อวัณโรคธรรมดาแต่ว่ารับวัณโรคที่ดื้อยาเข้าไป
ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
แล้วไปรักษาแบบวัณโรคธรรมดาเนี่ยก็ยิ่งจะดื้อยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ
อย่างนี้ <laughs> วิธีการตรวจจะบอกเราได้ไหมฮะว่านี่เป็นวัณโรคธรรมดาหรือวัณโรคดื้อยาสำหรับคนที่เพิ่งรับเชื้อเข้าไปแล้วไปตรวจเนี่ยฮะ
คือถ้าเราตรวจอย่างใช้กล้องจุลทรรศน์มองดูเราบอกไม่ได้เลยครับต้อง
ว่ามันเป็นวัณโรคดื้อยาหรือไม่ดื้อยา
ใช่ครับต้องไปเพาะเชื้อแล้วก็ตรวจหาความไวต่อยานะครับ
แล้วพัฒนาการหรือเทคโนโลยีของวิธีการนี้ในบ้านเรามายังไงบ้างฮะ
คือเราก็มีการตรวจนะครับแต่ว่าตรวจบนอาหารไข่นะครับซึ่งมัน
ครับ คืออะไรฮะอาหารไข่
อาหารไข่ก็ทำจากไข่นะฮะแล้วก็เพาะเลี้ยงเชื้อบนอาหารไข่
อาหารประเภทไข่
ครับแล้วก็
มันเจริญได้ดีในไข่เหรอ
มันเจริญได้ดีครับแต่ว่าการที่จะทดสอบว่ามันดื้อต่อยาบนอาหารไข่มันใช้เวลานานเกือบ3 เดือนกว่าจะได้ทราบผล
ซึ่งถ้าเกิดป่วยจริง
มันช้าไปหน่อย
นะฮะอาการออกภายในกี่วันนะฮะอาจารย์หมอบอกว่า2 สัปดาห์ก็จะเริ่ม ระหว่างที่รอรู้ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านี่
คือตอนที่ ให้ยาไปเนี่ย
<laughs> ฮะ
คือทุกคนเนี่ยพอสงสัยวัณโรคแล้วก็ให้ยาแต่ต้น
อ๋อ
นะครับแล้วเรา
แต่ยังไม่ฟันธงว่าเป็นแต่ให้ยาไว้ก่อน
ก็รอผลใช่ไหม 3 เดือนมันนานเกินไป
อืม อืม
คือถ้าว่ามันไม่ตรงกับเชื้อเนี่ย ระหว่างนี้เขาก็แพร่กระจายเชื้อให้คนอื่นต่อไป
อืมอืม
ใช่ไหมครับเพราะเราต้องการมันสั้นกว่านั้นนะครับวิธีการสั้นกว่านั้นเนี่ยมันก็มีใช้อาหารเหลว
อืม อ่าฮะ
อาหารเหลวต้องไปซื้อเครื่องมือจากต่างประเทศ
ครับ
มันสามารถจะบอกได้ภายใน2 สัปดาห์
อ่าฮะ
แต่ว่ามันแพง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราก็ทำไม่ได้
อืม อืม
นะครับก็เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วเนี่ยทางทุนวิจัยวัณโรคดื้อยาก็ได้ใช้วิธีใหม่
อืม
เรียกว่าอาหารวุ้น
อืม
อาหารวุ้นเนี่ยมันราคาถูกนะครับแค่150
ครับ
บาท
อืม
ต่อครั้ง
อืม
ต่อการทดสอบเนี่ย
อืม
มันใช้เวลาประมาณ1 เดือน1 เดือนก็ไม่ช้าเกินไปแต่ก็ไม่ช้าเกินไปเพราะว่าอาหารเหลวดีสุดแค่2
อ่า ก็นานนะฮะ ฮะ
สัปดาห์
ครับ
ก็ห่างกัน2 สัปดาห์ดีกว่า
อืม
3 เดือนใช่ไหมราคามันถูกกว่าอาหารเหลว
3 เดือน อืม อืม
ซึ่ง10 เท่าของอาหารวุ้น
อืม ตอนนี้ใช้กันได้ยังในบ้านเราตอนนี้ใช้แบบไหนอยู่ฮะ
คือขณะนี้เราก็ใช้อาหารไข่กับอาหารเหลวแต่วิธีที่เราทำเนี่ย
อืม
ทำมาประมาณ10 ปีก็พิสูจน์แล้วมันได้ผล
อืม
นะครับแต่ว่ามันมีข้อจำกัดว่า
อืม หมายถึงวิธีอาหารวุ้นเนี่ยเหรอฮะ
ครับแต่ว่ามีข้อจำกัดว่ามันจะได้ผลเฉพาะไอ้คนที่ เวลาย้อมเชื้อแล้วมองเห็นตัว
อื
ใช่ไหมแต่เราก็สนใจกลุ่มนี้มากสุดเลยเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สามารถจะแพร่กระจายให้คนอื่นได้
มครับ อืม ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เร็วว่าเขาดื้อยาแต่ต้นใช่ไหมแล้วก็ปรับยา
อืม อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ปรับยา
อืม
ให้ถูกต้องกับเชื้อนั้น
อืม สรุปคือการตรวจหาเชื้อเนี่ยจะบอกได้ว่าดื้อเป็นวัณโรคแบบไหนใช่ไหมฮะว่าดื้อหรือไม่ดื้อยา
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วจะใช้ยาตัวไหนให้เหมาะกับคนนั้น
อืม อืม
นะครับ
ครับครับมันต่างกันยังไงฮะวัณโรคมันมีความแตกต่างกันชัดเจนและเป็นแบบแผนเลยเหรอฮะเป็น pattern เลยเหรอฮะว่า
คือวัณโรคดื้อยามันก็เหมือนกับวัณโรคทั่วไปนั่นแหละก็ติดต่อกันง่ายเหมือนกัน
อือฮึ หน้าตาเชื้อมันจะต่างกันยังไงฮะ
หน้าตามองเห็นก็เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าในการตอบสนองต่อยามันไม่ได้ผลเพราะว่าเชื้อนั้นมันดื้อในยีนของมันแล้ว
อ๋อ
นะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องให้ยาให้ถูกต้องตั้งแต่ต้น
อืมอืม
ใช่ไหมครับ แต่อาจจะช้าสักเดือนหนึ่งก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ยังดีกว่า3 เดือน
อืม
หรือว่าไม่ตรวจเลย
อืม
คือในอดีตเนี่ยบ้านเราไม่ตรวจเลย
ครับ
ไม่ตรวจเลย
ไม่ตรวจใครฮะไม่ตรวจเวลา
ไม่ตรวจเลยว่าดื้อหรือไม่ดื้อ
อ๋อไม่ตรวจเลยว่าดื้อหรือไม่ดื้อ
สมมุติว่าไม่ดื้อหมดทุกคน
ครับ
ซึ่งมันไม่จริง
อืม
ขณะนี้เราก็รู้แล้วว่าเรามีวัณโรคดื้อยาเนี่ยหลายขนาดเนี่ย
สรุปแล้วคือการตรวจเพื่อให้รู้ว่าเป็นวัณโรคที่ดื้อหรือไม่ดื้อใช่ไหมครับผมหรือ
ถูกต้องครับถ้าไม่ดื้อก็สบายใจ
การตรวจให้เจอว่าเป็นวัณโรค
คืออันที่หนึ่งตรวจว่าเป็นวัณโรคจริงหรือเปล่าเพราะวัณโรคเทียมกับวัณโรคจริงมันรูปร่างเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหมอันที่สอง
อืม
ถ้าเป็นวัณโรคจริงมันดื้อต่อยาตัวไหน
อ๋อนี่คือเป็นข้อมูลที่ได้จากการตรวจหมดเลย
ใช่ครับ
ซึ่งแต่ก่อนบ้านเราไม่ตรวจ
ไม่ตรวจเลย
แล้วทำยังไงฮะไม่ตรวจแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นวัณโรคฮะ
ก็เดา
อ๋อ แต่ปัจจุบันมีหรือยังฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเริ่มทำมากขึ้นแล้ว
ครับ
เริ่มทำมากขึ้นแล้วเพราะว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาเปลี่ยนแนวความคิดใหม่
อ่าฮะ
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วบอกประเทศที่ยากจนห้ามตรวจ
เพราะ
เพราะจะเอาเงินไปใช้ใน อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์
อืม
เสียเงินเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดตรวจเจอวัณโรคดื้อยาก็ไม่มีตังค์จะรักษา
เอ้า
ก็ปล่อยให้ตายไป
<laughs> นี่องค์การอนามัยโลกพูดแบบนี้เลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อสัก5 ปีที่แล้วเนี่ยมีการแพร่ระบาดในประเทศแอฟริกาใต้
ครับ
52 คนใน 53 คนเสียชีวิตภายใน
อืม
14 วัน
อืม
อันนี้กลุ่มที่เป็นโรคเอดส์นะครับ
ฮะ
ทุกคนตื่นตัวหมดเลย52 ใน 53 มากกว่า 99% เสียชีวิตภายใน
ครับ
14 วัน
พระเจ้า
เป็นโรคที่มันเหมือนกับอดีตแล้ว
อืม
นะครับเหมือนกับสมัยเมื่อ100
อืม
กว่าปีที่มันมียารักษาแล้ว
ที่มีการระบาดอืม
ครับ
อืมครับ นั่นองค์การอนามัยโลกแต่ในบ้านเราเองก็มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่เหรอฮะที่
เราก็ติดเราก็เชื่อฟังองค์การอนามัยโลกตลอดเขาพูดว่ายังไงก็ทำอย่างนั้น
เอ้าเหรอฮะ
นะครับเขาบอกไม่ให้ตรวจก็ไม่ให้ตรวจเขาบอกตอนนี้เขาบอกให้ตรวจอ่ะก็จะตรวจแบบอาหารเหลว องค์การโลกให้ตรวจอาหารเหลว
อ่าฮะ
อาหารเหลว มันตรวจได้กี่คน
ที่ว่ารอผล
เงินจำกัด2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ที่ว่าแพง
ใช่ครับอยากเอาวิธีแพง
อืม อืม
วิธีที่ถูกๆที่เรา คิดค้นขึ้นมาเราไม่คิดค้นหรอกแล้วก็ทำตามคนอื่นเขา
ครับ
แล้วก็บอกมันเหมาะกับประเทศไทย
อืม
ใช่ไหมครับ
ในแง่ปัจจัยเรื่องของราคา
ถูกต้องครับ
อืมครับ ก็เลยเริ่มมีการตรวจกันแล้ว
ก็เริ่มก็เป็นที่น่าดีใจว่าเริ่มมีการตรวจแต่ว่ายังไม่ตรวจหมดทุกคน
<laughs>
จริงๆมันควรจะตรวจหมดทุกคน
ฮะที่พอบอกว่าจะเริ่มออกอาการว่าเป็นเหมือนวัณโรคควรจะตรวจเลย
ถูกต้องควรจะตรวจทุกคนว่าเป็นจริงหรือเปล่าและเป็นชนิดไหนและต้องใช้ยาตัวไหนถึงจะถูกต้อง
เพื่อเหมือนกับทำ damage control ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ไม่ให้มันแบบว่าบานปลายไปจน
แล้วมันก็แพร่กระจายคนอื่นเขา
รับมือไม่ได้
แต่ถ้าเราไม่รู้แต่ต้นแล้วเราให้ยาไปหรือว่า6 เดือนเนี่ย
อือฮึ
ระหว่างนั้นเขาจะแพร่ให้คน ข้างเคียงเดือนละ10 คน
อืม ครับ แพงเหรอฮะการรักษาพยาบาลโรควัณโรคเนี่ย
คือถ้าเป็นเชื้อที่ไม่ดื้อยาค่ายาแค่ 2,000 บาท
ต่อ
ต่อ6 เดือน
ครับ
แต่ถ้าเป็นชนิดที่ดื้อยาหลายขนาดเนี่ย
อืม
ค่ายาจะขึ้นเป็นประมาณ 200,000 บาทต่อคน
อืม ครับวิธีการรักษานี่ไงฮะทานยาอย่างเดียว
ก็ต้องเปลี่ยนยาใหม่เพราะยาชุดที่2เนี่ยมันแพง
อืม อันนี้พูดถึงกลุ่มดื้อยาใช่ไหมฮะ
กลุ่มดื้อยาเพราะมันแพงแล้วก็มีผลข้างเคียงเยอะมากเลยแล้วคนไข้ก็ต้องเชื่อฟังหมอจริงๆมันจะคลื่นไส้อาเจียนจะเบื่ออาหารแล้วต้องฉีดยาด้วย
ครับ อืม อืม อืม
ต้องฉีดยาต่อเนื่อง6 เดือน
อืม
และบางคนต้องไปผ่าตัดเอาปอดที่มันเสียหายออกไป เพราะถ้าไม่เอาออกมันก็ไม่วันหาย
อืม อืม
เพราะค่ารักษามันได้แพงมากอันองค์การอนามัยโลกก็เลยเคยบอกว่ารักษาไปก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมารักษาแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืม เอ้า อืม
เพราะว่าคนนี้ถ้าไม่รักษาเขาจะแพร่เชื้อ1 เดือน
ทวีคูณ
10 คน
อืม ครับ เมื่อไม่เกิดเหตุการณ์นั้นก่อนก็คงจะไม่ปรับความคิดใหม่
ใช่ครับที่แอฟริกาใต้
ที่แอฟริกาใต้นะครับ แล้ว การรณรงค์เรื่องนี้ในบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับในเมื่อส่วนหนึ่งเราว่าตามองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะฮะเป็นคนกำหนดชะตากรรมของ
ผมประเทศไทยใช่ครับ
<laughs> ชีวิตของคนไทย ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งก็บานปลายไปสู่โรคอื่นได้เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ถูกเหรอฮะถูกต้องเหรอฮะวิธีคิดแบบนี้
ก็มันผิดเลยครับแต่ว่าก็มีคนที่กล้าหาญขึ้นมา
ฮะ ฮะ
บอกว่ามันผิด
ครับ
จริงๆเนี่ยคนอเมริกาคนยุโรปเขาก็ออกมาพูดตั้งนานแล้วองค์การอนามัยโลกคิดผิด
อืม
ต้องแก้ไขใหม่
อืม
แต่ก็ยังดีแก้ไขเมื่อปีที่แล้ว
อืมครับ แล้ววันนี้นะวันนี้บ้านเราเป็นไงบ้างฮะเรื่องของ การรณรงค์เรื่อง
คืออันหนึ่งเนี่ยคนไทยต้องมีวินัยนะครับ
อืม
เวลาไอเวลาจาม
อืม
จะต้องปิดปากนะครับ
โอ้
ใช้หน้ากากอนามัย ป้องกันไม่ให้ตัวเองแพร่เชื้อให้คนอื่นอันนี้บ้านเรายังทำน้อยมากก็ผมได้รณรงค์เรื่องนี้ตั้งแต่โอ้โห9 ปีที่แล้ว
ฮะเรามีภาพให้ดูด้วยนะฮะ
ใช่ครับยืนยันว่า
นั่นคือปี 2545
2545เชิญคุณเบิร์ตธงชัยแมคอินไทร์มาช่วย
ชื่อว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยนะฮะซึ่งบางคนก็อาจจะไปคิดถึงชื่อของ
ครับ
ถุงยางอนามัยบ้างล่ะผ้าอนามัยบ้างล่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเอ๊ะแล้วมาอยู่บนใบหน้าของเราเนี่ยนะฮะหน้ากากอนามัยก็เป็นชื่อที่มาจากคุณหมอมนูญนั่นแหละนะฮะ
ใช่ครับ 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 จริงๆเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาใส่มานานแล้ว 50 ปีเป็นวัฒนธรรมของเขาแต่บ้านเราเนี่ยต้องพยายาม
เป็นเรื่องปกติมากเลย นะฮะเป็นวัฒนธรรม
ส่งเสริมให้ทำอันนี้
ก็ถ้าไม่มีหวัดนกอะไรเข้ามาหรือว่าซาร์สก็ค
คงไม่มีใครใส่นะครับ
งไม่มีใครใส่นะฮะ
แต่ปัจจุบันก็เห็นคนใส่มากขึ้นแต่ว่าคนที่เป็นวัณโรคจริงๆก็ยังใส่น้อย
นะฮะ ซึ่งทั้งที่เขาควรจะใส่
เขาควรจะใส่มากเพราะเขาจะช่วยคนข้างเคียงไม่ให้ติดจากเขา
อืม อืมคงไม่อยากเป็นที่รังเกียจมั้งฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่
อืม
พอเขาใส่ว่าอ้าวป่วยแล้ว
ป่วยไม่มีใครอยากเข้าใกล้ละ
ไม่มีใครอยากก้าวไกลแทนที่บอกขอบคุณมากนะครับที่คุณใส่ผมจะได้ไม่ต้องติด
อืม โอ้โห จะรณรงค์ยังไงฮะเรื่องแบบนี้จะเปลี่ยนนิสัยคนไทยยังไงฮะ
โอ้ต้อง ผมก็ต้องพยายามพูดไปเรื่อยนะครับแล้วก็สร้างจิตสำนึกเขา
เสียงจะหมดอยู่แล้วนะฮะ
นะครับ
ฮะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาดูกิจกรรมของทุนวิจัยวัณโรคดื้อยาที่คุณหมอมนูญดูแลอยู่นะฮะว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างรวมไปถึงการดูแลผู้ป่วยเชื้อวัณโรคว่าทำกันอย่างไรแล้วก็สิ่งที่เราซึ่งสุขภาพแข็งแรงอยู่เนี่ยนะครับจะต้องดูแลตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้ไปติดเชื้อเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะครับเรามาปิดท้ายกันในช่วงหน้ากับช่วงสนทนาของนี่แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมา